เนี่ยครับตามแนวตามแนวรวดหนาวนะครับแล้วก็ต่ใส่ไวจนจนเี่ยลึกแค่ไหนครับตรงไหนครับเนี่ยครับเนี่ยครับที่่ที่ล้อมไว้เนี่ยครับที่ล้อมไว้ตรงนั้นเลยครับแล้วก็ แล้วก็ตอนนี้เจอเมื่อเช้าทําการเคลียร์พื้นที่เจออีกหนึ่งลูกครับอยู่บริเวณทางด้านนู้นครับที่มีริบบิ้นูกนะครับตอนนี้ยังอยู่เลยครับนั่นนะครับตรงตรงที่มีริบบิ้นปลูกอยู่ตรงโคนตินนะครับอ่าใครมีเลเตอร์นะครับฝฝัั่่งงนน้เ้นเจอตรงไหนบ้างครับยังไม่ได้เก็บจากตุกเกลืเขียตรงนี้นะครับ ก็ทีกท่ก็าเก like ็ออกมาก็เจอเมือเจอตัวนี้อีกหนึ่งทุ่นข้างล่างอีกหนึ่งทุ่นค <k> ร <oui. S> ับแล้วก็ตรงเสาตรงนี้อีกหนึ่งทุ่นสายสามจุดนี้นี่อัลกุ้มหมดแล้วถูกไหมับอักุมอร์แล้วครับ Alright these three priority points has has been disposed already. There's one over there, this one over here, and over there on that side, on the right, your right side over there. Further to the right, how about? แล้ที่เจอไม่อเช้ากูยังครับเจอไม่อเช้ายังไม่ได้กูครับ But for the other the the earliest discovery or Detected have not been disposed yet. Um, Just the floor has been discovered, have not been neutralized yet. Just lower down, that's Cambodia already, is that correct? Further down, sir. So basically, the height is 200 meters from the ground, sea level. So basically, what we determine according to the uh, Geography is that the high hills belong to Thailand sovereignty, the lower hill will be belong to cambodian sovereignty. So basically, they're planning inside Thailand sovereignty. <laughs> <laughs> yeah, we <coughs> can hear the boys keep chatting. If you keep quiet a little, you can hear. Could, could you repeat that tone. again, please? Uh, paragraph about which one? is Thailand. Let's say, from what we are standing here, further down, somewhere approximately 200 meters, that would be Cambodia. What we all hear <laughs> <laughs> จากนี้ตรงไปตรงตรงไปด้านล่างเนี่ยคือจะเป็นเส้นชั้นความสูงที่มันสลบลงไปคื้นสูงประมาณสองรอพื้นที่เราอยู่จากนี้ไปถึงแค่ไหนครับพื้นที่เราตามเส้นตามเส้นแบ่งเขตเนี่ยจะเป็นแนวแนวเลยเลยด้านหน้ารวดนหนามเนี้ยไปครับผมประมาณประมาณระยะทางประมาณเท่าไหร่อ่ะครับประมาณเท่าไหร่ครับเอ่อการวางรวดนหนามนี้แทบจะวางอยู่บนเส้นเลยนะครับก็คือลงไปก็เป็นกัมพูชาไงที่มันลงมาได้ไบมันเป็นที่ทำ so basically what i'm saying is is that what you are standing here is high ground therefore is indicate indication is indication that our territory the kingdom of thailand lands right here therefore they intrude infiltrate into our area to plan upon anti personal mine in our territory so further out it will be 200 meters away over here that would be their land and so we can hear them If yes, you can hear it too quiet you can hear them A little bit, e อ you know, ันเดิมก็จะจะอยู e ยังจ u คุยก d นเล t กๆคุย t h ทกัน o r ่ o m m u ้ i c a t e บอพูดคุบกันทีกสื่อณณณณณณัณณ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 ณัณงณณณณณณาณณณณณณณัณณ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 ้ณณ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 ัณณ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 ณตณณณณณณมณไมณไม่ บริเวณพื้น no ที่นี้ไม่ได้มีการพูดคุยกันครับ no ช่วงก่อนวันที่24เนี่ยก็มีการพูดคุยกันอยูแล้วครับเขาไม่ <anca j Haj in> ้เรา่้่ได้อาไปเมีกัฝั่งเขาฝั่งเขาครับงฝังเขาหรครับหมู่หมู่ปฏิบัติการเขาก็คือคือของเราเนี่ยหมู่หนึ่งสิครับ ครับ section, หนึ่งหนึ่งหมู่ <per S 1> ของเราจะสิบเอ็ดคนครับ <One section. S 1> ทางฝั่งนู้นเราทราบนะฮะับเขามีสักกี่คงทางฝัง่งนู้นบริเวณพื้นที่ปฏิบัติการด้านหน้านี้จะเป็นถ้าถ้าปีกทางฝั่งนี้ครับผมคิดว่าน่าจะประมาณประมาณหมวดหรือกองร้อยได้ครับเกาเยอะกว่าก็คือมันจะเป็นจะเป็นตามแนวไปครับโอเคเอ่อ ปกติเราเดินปะโทรนะฮะอาราตวเวนพวกเนี่ยมันจะมีสเสพคนถูกต้องไหมฮะครับเหตุการณ์นวันนั้นเนี่ยเป็นคนที่เท่าไหร่ครับที่โดนคนที่คนแรกครับ the very first one the very first personnel so basically he he is a heroic act to save all the rest of his brothers h p m เพาราะกำลังคนเราจะเดินจากจากเส้นตรงนู้นมาแล้วก็เลาะตามรวดหนามที่เป็นเขตฝั่งไทยเราเข้ามาเข้ามาตลอด so basically we're moving from the uh, we're doing patrol from the left side to the right side เขาน่าจะเข้ามาเกาะแล้วสังเกตพฤติกรรมครับ เราคาดว่าเขาลัดรอบขึ้นมาวางกับระเบอร์ช่วงกลางวันกลางคืนผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงกลางคืนเพราะว่าเพราะว่ากําลังพลที่อยู่ในฐานเนี่ยเขาได้ยินเสียงอย่างอย่างลวดหนามนะเขาจะาขวดปูกไว้เหมือนนู้นนะครับจะเป็นขวดขวดเอ็มขวดเนี่ยพอพอมีคนมาเกาะที่ลวดหนามมันก็จะเขย่าดังก้องแกง้งก้องแก้งก็ทําให้กําลังพลเนี่ยพอทราบว่ามีคนมายุ่งกับแนวลวดหนามวันนั้นคนตอครับ ครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเราหยุดจริงกันอยู่เราจึงจึงไม่มีการประทะออกไปก็คือเราทําตามกฎวิทยาสอบถามครับไปเสียสองครับอ่อ,อ uh, so basically there is possibility that plant t h e y plant a h e anti-personal uh mine at nighttime there might be uh u s i n e e t r a t i n g through the uh barb wires that's why we put on the you see the bottles over there the the kind of b e bottle over there so it's like a signal for us as a Thai troops to hear they coming in alright it was raining the previous night before the incident เ h ทางผู้ช่ยดูมาเลเซียสอบถามครับว่าเอ่อ uh, ระหว่างคนแรกที่เหยียบกับเราเดินแลวเนี่ยกับคนที่สองห่างกันระยะห่างกันเท่าไหร่ครับระยะคนที่สองห่างประมาณสักเก้าประมาณเมตรหรือสองเมตรนะครับ<ม> ว่า one to two meters sir, away from the first person step on the uh, the land the second man not even ม uh, ีผลกระทบไหมครับคนที่สองมีได้รับบาดเจ็บก็มีไม่ไม่ไม่ได้รับบาดเจ็บแค่เป็นในขนาดของหูอื้อหรืออะไรครับ not really physically injured นี really injury, the, uh, ่ยครับนี่คือคนที่สองครับ that's the second person right there second Now, two just just the second t u r n i s t h e first one only the first one to get injured ตอนนี้ล่าสุดที่คือข้อหาขาดตัดไปถึงไหนตัดถึงหน้าแข้งครับตัดตัดถึงหน้าแข้งครับครับขออนุญาตสอบถามน้องคนที่สองครับคนแรกที่โดนเนี่ยจุดที่คนที่สองยืนอยู่ตรงไหนครับจุดที่ผมยืนประมาณข้างๆโฟลิสไลน์ไม่เกินสามสิบเมตรครับสามสิบเซนครับจุดตรงตรงปลวกครับตรงจอบปลวกตรงมูลดินนะครับมูลดินครับ Right there. So basically, one, one, the meter, meter. The one step. <laughs> สิบเอ็ทีละคนครับประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ไม่เป็นั้ครับขับจับคือแนวแนวที่สั่งจากหน้าแนวเราับสองนก็คือลาตงกของวันที่สิบเอ็ดคนตบหนัครับก็ไม่ไม่ได้ลตัวเอง ลวดหนามเราเนี่ยจะวางวางตั้งแต่ปีห้าสิบเน้นวันก่อนเกิดเหตุลวดหนามันก็ไปสุดตรงนี้อย่างที่เห็นเนี่ยครับวางอยู่ตามตามแนวแบบนี้เลยครับก็ราะว่าตรงนี้ไม่มีนะฮะไม่มีตั้งแต่ละใช่คดวกใช่ครับ,ญญรบมันมันจำกัดด้วยเป็นประเทศแล้วก็แล้วก็จริงจริงเยอมีแผนแะวางเพิ่มเติมแล้วพี่ว่ญญามันเพิง่ญญงไปไวหวมันเพิ่งกระดักมันยังไม่ถึงว่า สิบคนกันต้องคุยันหนักหนึ่ยที่างเลยเรอเพื่อที่นที่สองครับพี่ว่าขับใจใจครับที่ครับ

ลบระเบิดเข้าที่กบันลบระเบิดเข้าที่กบันลบระเบิดเข้าที่กบันห้าหกเจ็ดหนึ่งจุดหัวนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหัวนะเอาสะเก็ดนะครับเราสะเก็ดสะเก็ดมาแล้วสะเก็ดมาแล้วระวังด้วยระวังด้วย ครับลูกศิษย์ครูสุทธครับคนลเพ่อข้าไปนะครับเียพิ่งเข้านะครับครับครับคนนะครับครับูเบข้าไดโกโก้อยู่ดีไหมฟังโน้ตจไม่เข้านะครับลุงัคนโกโก้อยู่ดีไหมเนี่ย คทำไมมันมาทโกโก้เยเเียโกโก้โกโก้ผ่านนะครับขายได้อกเนะครับระวังพันนะครับพันมีพิษนะครับพันเป็นพิษนะครับหลบพันด้วยนะครับพันประยัไปทางผมครับะวังุ๋มพันนะครับ